อันนี้หั่นแม่มอบให้เวียกเฮือนน้องลิงลิงแม่นบ่อีหล่ะ <laughs> ทุกมื้อเลยเช้าแลง อืม อืม กวานลูกหลาข่อย
หาขนมตุ้ยหนุ่ยบ่ได้นะเพิ่นบ่มีขนมเพิ่นอยากยากได้ไปกับโรงเรียนก็อยากอึ้งได้
อืม
คันมีขนมน่ะบ่ได้ยากตื่นมาเขาช่วยหน้าชี้ข่อยเอาขนมเครื่องถามก่อนจะซื้อขนมให้ข่อยบ่
โดย อืม
ถ้าจะซื้อข่อยข่อยไปเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้ยากแม่น
ขนมมาก่อน อืม
ขนมกับนม แล้วข่อยไป เจ้าบ่ต้องยากข่อยขนมเองเครื่องข่อยเฮ็ดเอง
<laughs> เออต้องมีแนวจ้างเนาะ
แม่นคันบ่ให้กินบ่อยากดูดนมเจ้าบัดนี้
อุ๊ยตาย <laughs>
เจ๊เอ้ย ใหญ่แล้ว
เอากราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะพบเจอกันมื้อนี้ เข้ามาเยี่ยมมาหาทางเอื้อยจิตเพิ่นเนาะก็พอดีว่าทางสาวมุกดามาแต่ อ่าสักคิ้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลย ทางเอื้อยเพิ่นชวนมากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนเพิ่นเนาะเพราะว่า เบิ่งนี่คือสิหิวแฮงแล้วเพิ่นไปมื้อเฮือนเอื้อยก่อนว่าซั่นเนาะกับอ่ามื้อเช้านี้ก็มาแล้วแต่ว่าอ่าทางเราฟ้าวไปเนาะก็เลยบ่ได้อัปคลิปก็เลยหลังจากแล้วเวียกก็เลยมาแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาทางเอื้อยจิตแล้วก็ลิงๆตุ้ยนุ้ยเนาะเราบ่ได้มานี่ก็ถือว่า หลาย เป็นอ่าสามอาทิตย์กว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โปรดตัดภาพทางเงินแม่อุตสาหกะงามเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นป้าปลูกเทกันเปาะกันเปื้อนหน้าบอกหน้าบ้านเนาะ กะพู้นแหละทางบ่าวทาเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอยู่ในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปหาทาง เอื้อยจิตเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่า เป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวนี้บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนพู้มาตั้งแต่ ตอนเพิ่นติดกระเบื้องเนาะตอนนี้ก็คือ
ส่วน
เรียบร้อยงามเฮ็ดอองตองอยู่
มีหยัง
โอ้
ก่อนเป็นคนที่ออกเครื่องก่อนเพิ่น
อืม
อ่าสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
เจ้ามากันเงินก่อน
สบายดี
โดย
โดยสบายดี
จั่งใดบ่าวทา
กินข้าวเลยสมุกเด้อ
อ่าเชิญแซ่บชวนแต่ข่อยบ่ปาลุงเด้ซะ
ข้าวเด้อเอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะ
<laughs> อ่า
หิวข้าวนั่งถ่ายสมุกสักคิว
ใช่ โดยเนาะก็
โดย
มากินข้าวเฮือนเอื้อยจิตคือเก่าคือเดิมเพื่อนพี่น้องผู้ทางน้องลิงลิงเพิ่น
ครับจ๊อบ
สบายดีปะลุงในล่ะ ใส่ตัวป่วนเฮาไปใส่
เช็ดมาคงดอง
นอน
นอนเรียบร้อย
นอนแล้ว
<laughs> สงสัยเพลียเด้จักว่าอันบทเรียนหนักไปจักมื้อนี้ <laughs> บ่
แล้วนอนมื้อเช้าบ่ได้ละตื่นแล้วไปลุก
ป๊าเธอบ่ว่าดอกอันน่ะ
อ้าวมื้ออื่นบ่ได้ละตื่น
อ๋อ
มื้ออื่นเห็นรถสี่ห้าโมงก็ลุกมาเล่นโทรศัพท์
อืม <laughs> โพดโพยนอนตั้งแต่ว่าสี่โมงแลงเลย
อันนอนเนี่ยแบบปลุกนี่บ่ลุกเลยบ่เอ้ย
บ่ลุกได้
อืมข้าวแลงก็บ่กินอีก
บ่กินลากออกมาก็คือเก่าเข้าไปนอนคือเก่า
ป๊า ป๊า โธ่
เดี๋ยวป้าแล้วนอนรถ
อืมอ่ะที่สบายใจเลย
แม่ แต่มื้อเช้าลูกมาแต่เช้าอยากกินข้าวแล้วได้
<laughs> เด้อ อื
เจ้าบ่ลุกนำก็บ่ได้นะอยากกินข้าวแม่อยากกินข้าวมันว่าอยากกินข้าวอยู่หั่นแหล้วใส่หูอยู่นี่แหล้วนี่
ม อยู่หั้นแล้วบ่เออ <laughs> เด้อ
บ่ได้ได้ได้คันบ่ออกนะ
อ
จำเป็นแหละ
ื มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งทางน้องดิงดิงเพิ่นก่อนเด้อคราวหนึ่งเนาะป๊าดเตอ
โดย ผมมื้อนี้เขาสั่งซอยเจาะซอยจุในเครื่องหม้อแห้งกระปุก
อ
เบิดสามโลื
มป๊าดเตอเจอของแท้บ่อีหล่ะเจอของแท้เลิกโรงเรียนมาล้างถ้วยล้างบวงคือเก่าคือเดิมเนาะทางน้องดิงดิงเพิ่นอ่าหากะเลิกโรงเรียนบ่อีหล่ะ
เลิกแต่โดนแล้ว
เอ้าก็ล้างถ้วยล้างบวงบัดนี้เนาะอ่าเตออันนี้หั่นแม่มอบให้เวียกเรือนน้องดิงดิงแม่นบ่อีหล่ะ <laughs> ทุกมื้อเลยเช้าแลงอื
แม่บ่อยู่ไผสิเฮ็ด
ม อืม
เรียนพู้
กวานลูกหลาข้อยอ่าสะพ่อพี่น้องเนาะทางน้องลิงเพิ่นน้องตุ้ยนุ้ยก็บ่อยู่อืมแม่เฮ็ดกับข้าวขายบ่นี่ล่ะโอ้บ่เฮ็ดแต่กระโปรงเพิ่นเนาะ
นั่นแหละประเด็น
อืม
นั่นแหละกับบ่กล้านั่นแหละบ่บ่เป็นของโต
เป็นจั่งใดบ่ได้มาหาแต่โดนเลยคิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
<laughs> เห็นแต่เพิ่นโทรหาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็โทรหาอยู่แต่ว่าทางสาวมุกดาก็บ่ได้มาเนาะมื้อนี้ก็พอดีว่ามาอ่าสักคิ้วเป็นจั่งใดงามขึ้นอยู่บ่ <laughs> เข้ากับหน้าแม่มุกอยู่บ่
เขา
บ่เข้าก็เข้าเอาแหล้วเนาะเพราะว่าซักมาแล้วเนาะ
งามอยู่
<laughs> งามอยู่เนาะเออ
เปรี้ยวบ่เก่าใส่น้ำปลา
เลยอ่าต่อไปเดี๋ยวแม่มุกขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้ป้าสักคิ้วเอ้ยจิตไปส่งข้าวส่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากได้อยากได้เลือดทำอยากได้จักจางก็เอาส่ำนั้น
อ่า เดี๋ยวมาลมกับเอ้ยจิตเพิ่นก่อนเนาะบ่ได้มาหาเพิ่นอีกก็ป้าจะสิเข้าเดือนเด้เนาะแต่โดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปนี่เฮาอ่ะมาบัดนี้ป้าลุงกินข้าวนำกันผู้ป้าโธ่สวดจุนพูนอยู่
ข้อยย้านเจ้าบ่อิ่มเจ้าว่าบ่หิวข้าวแรงเจ้าเว้าแนวนี้
บ่มื้อเช้านี้บ่ได้กินข้าวนะก็เลยว่าโอ้จัดเมนูด่วนก็คือตอนนี้ขายของปกติแล้วแม่นบ่
ขายปกติแต่ว่าข้อยบ่สิอยู่ลบไปลบมานี่นะผู้เดียวลูกอะไปโรงเรียนบ่แม่นหยังน่ะไปแล้วก็ปิด
อืม โอ้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
แม่นมาแล้วก็เปิดประตูแล้วอยู่
อันไหน อันไหนก็อยากเฮ็ดมันเนาะ
แม่นอันใดก็อยากเฮ็ดหน่อไม้เพิ่นก็อยากขายเดะ
เออ
อืมคัน
ไปเสาร์อาทิตย์เพิ่นพอได้ขายหน่อไม้เพิ่นไปอีก
ไปหามาขายสิบ่เอื้อยจิต
ไปแล้วเว้า
ป๊า ดโธ่
สั่งเขามาค้ำมาขายแหละ
อืมๆๆหน่อไม้หยังคะ
หน่อไม้ไร่หน่อไม้สังไพนี่แหละ
ไปจิตไปหาต่อบ่คือไปเอาต่อของเขามาขาย
ไกลบ่
หน่อไม้สังไพหั้นซื้อไปซื้อนำเขาอยู่สวนพู้น
ต่ออีก
โอ้ซื้อมาขาย
หน่อไม้ไร่น่ะไปหาเอง
อืม
เขาได้ห้าได้สิบยามันเขาก็อยู่ได้
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมาเอื้อยจิตมามากินนำกัน
อาศัยว่าเราเอา เอาเลยอาศัยว่าเราเอากะแลมอีกเด้ไป
โอ้ยังขายบานเย็นคือเก่าบ่
เหมือนเดิม
โอ้ยพอดีเลยซั้น
มันเย็นเฮ็ดวานซืนจังได๋ก็เบิดแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เฮ็ดแล้ว
อืมแซ่บคือเก่าเนาะ
ถ้าข้อยลงก็เฮ็ดหม้อเดียวเลย
ยังบ่เป็นหยัง
นี่หัวหน้าเฮ็ดนี่มันน้ำ
มาไม่สมุกเมืองผ่านเพิ่นน่ะ
หยิบน้ำใส่มือถูหนึ่งเลย
ตักจะกู้อยู่
ฮะ
ผ่านเพิ่น
เฮ็ดเอาเองบ่
สั่งมาขายอีกอันนี้ก็
<laughs> ตายสอบเท่าใด
เอาได้อันนั้นเขาซื้อสอบสี่สิบเขาขายสี่สิบห้าก็ได้ห้าพันเอาตั้งไว้อยู่เฮือนเด้
อืม เด็กน้อยก็ตื่นกันเนาะ
แม่นอย่างละหาละสิบตื่มไปเรื่อยๆพอได้ซื้อ
อืม
แม่นยามพุ่นก็คักยามแบบอึดก็คัก
อืม
ถ่านนี่ดังคักนะมันเป็นถ่านไม้บกถ่านเตาอบ
ตอนห้าสิบยังมี
อืมถ่านเตาอบนะคะ
เขายังค้างเขาอยู่สามสิบสอง
อืมสั่งหลายดีซั่น
สั่งมาเทื่อละหกสิบเทื่อละห้าสิบหกสิบ
อืม มาเด้อป้าลุงกินข้าวนำกันเด้อ อาบน้ำแหน่ <laughs> มื้อนี้ก็ผักช่องผักใส่คือเก่า เราก็เป็นห่วงเพื่อนพี่น้องเนาะไปส่งข้าวอยู่ปู๊นอยู่ร้านพู้นน่ะแต่ว่าพอดีมันยังเว้นแหน่เราก็เลยมากินข้าวอยู่พี่เนาะขอบใจหลายๆเด้อเป็นบ่ได้มาหาหลายมื้ออยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน
อืมคือเก่า
อืม
มาบ่าวถามาตั้งแต่ ฝั่งภูภูกะโล
ปู่ก็โลเนาะ อืมเราก็บ่ได้ค่อยมา
นี่แล้วเบิดเนาะแล้วก็ จะโดนเนยๆติด
นนแล้ว
อืม
ได้โดนตืบแล้ว
เนาะ
แม่นเพียงเพิ่นก็อยากขายคิดไปคิดมาแต่อยากหัวขวัญตัวเอง
ทุกมื้อนี่คือเปิดร้านปกติแล้วเนาะ
แม่น
อืม ได้ขายดีคือเก่าบ่
พอได้ขายข้อยเฮ็ดข้าวผัดออก ใส่กล่องออกไปเลาะขายแล้วก็
อืม
ไปคันแบบ ว่างแล้วก็เข้ามา
อืม
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าผู้เดียวน่ะลูกไปโรงเรียนแล้วบ่มีผู้อยู่เด้เราต้องได้ปิดเปิดปิดเปิดหั้นนะ
อืม แม่นๆคันสิว่าแล้วก็ต้องสั่งเนาะ
แม่น
คันมาแบบซี้อะโอ๊ยบ่ค่อยพ้อดอกซะ
บ่ได้พ้อแล้วต้องโทรเอาเอาผู้เดียวบัดเขาสั่งมาบัดไปซะบัดนี้
เนาะเออ
ไปผัด
อืม
ปิดแล้วทางนี้ เข้ามาพู้นแหละ
คิดฮอดจ้อยๆอยู่เนาะอยากมา อยากมาพี่ก็พอดีก็มีเวียกแล้วก็มาพี่เลย
มื้อนี้ก็คนสั่งหลายก็เลยแจ็กพอตหลายจักหน่อยหนึ่งเด้
<laughs>
กองกันอยู่เนี่ย
เด็กๆเข้าโรงเรียนจักมื้อแล้วฮึ
ก็เขาเปิดแต่วันศุกร์พุ่นใดโรงเรียนเราน่ะ
เออ
จะโดนนี้ซะละ
อืม พอได้ค่าขนมตุ้ยหนุ่ยบ่ได้นะเพิ่นบ่มีขนมเพิ่นอยากยากเดะไปก็โรงเรียนก็อยากอึ้งเดะ
อืม
อืม
คันมีขนมน่ะบ่ได้ยากตื่นมาเขาช่วยหน้าชี้แขวเขานุ่งเครื่องถามก่อนจะซื้อขนมให้ข้อยบ่
โดย อืม
ถ้าจะซื้อข้อยข้อยไปเดี๋ยวนี้ข้อยบ่ได้ยากแม่น
ขนมมาก่อน อืม
ขนมกับนม แล้วข้อยไป เจ้าบ่ต้องยากข้อยขนมเองเครื่องข้อยเฮ็ดเอง
<laughs> เออต้องมีแนวจ้างเนาะ
แม่น ถึงเราบ่ไปเราก็กินคุมื้อแบบนั้นแหละเราเคยเราลืมแล้ว
อืม
เราอยากเรา
ตามประสาเด็กน้อยอืม
เราอยากกินนมแล้วว่ะ เราอยากแฮงคันบ่ให้กินบ่อยากดูดนมเจ้าบัดนี้
อุ๊ยตาย
เอ๊ ใหญ่ไปแล้วเราก็ยังบ่ได้นั่นเลยเด้อ
อืม
จะไปซื้อหาของกินนมเจ้าบัดนี้เจ้าก็จังเป็นแล้วบัดนี้
อืม
เฮ็ดใส่จักซ้ำ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดใส่แม่จังเนาะ
เรากินอีหลีได้บ่ทากลางคืน
เป็นใช่ไหมอ่ะ อืม
อืม
คือกันเราอยากนอนเราดึงเราดึงแขนเข้าไปโลด
อื
ใหญ่แนวนั้นฮะบ่กล้าแต่เราอยากนอนแห้งอีหลีอะนอนแล้วข่อยบ่อยู่แล้วเจ้าจังอันนั้นฮะ
ม อืม อืม
อืม
เจ้าผัดมุดมัดติบาดนี้ฮะ
อากาศร้อนเนี่ยผบาลโอ้ยเนาะ
อืม ชุกออกเมื่อยชุกแล้วบ่ไปจักเทื่อตีหัวเพิ่นแล้วแหละบาดนี้ <laughs> ไห้บัดนี้
<laughs>
ตีนุ้ย แต่ไปตีละลายแล้วก็บ่แพงบ่บ่อีต้นบ่ล่ะว่า
อืม กวาง
เราคนเว้าเป็นได
อืม ใจละลายแล้วบ่
อืมคืออีต้นเพิ่นอีกอยู่อีก
<laughs> อ้อยก็เป็นอีกเหมือนติ
อืมเราอ้อยได้
อืม
เราก็จะเสร็จจังกิน
ใครแน่มาทางเอจิตเนาะ ไปเขตอื่นน่ะป้าจักสิเป็นอะไรเอจิตเด้อ ตาจนเขียวพุ่นน่ะ บ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเด้เพราะว่าออกมาก็กินแต่ข้าวเปียก แล้วก็มาเลย
อืม
มาเพราะว่าข้าวเที่ยงจนว่าสี่ห้าโมงแลง
มันบ่ทากินข้าวเปียกแล้วยังอยากอีก
ฮะ
บ่อยากให้จนหมดกู
<laughs> ขอเอกก็เด็กได้บ่จักเจ็บคิ้วบ่จักท้องก็ยากบัดนี้
เราไปกินข้าวเปียกอยู่ฮันเจโดนะ
บ่
อยู่ทางเขาโรงเรียนมขบ่
อืม
กลับมาผมยังบ่ซักยังบ่ซักอยู่ อ้า
เรามาเสียเวลาเราแต้มคิ้ว
แม่นคันแต้มบ่ได้ก็ซักบ่ได้คือเก่า
เพราะว่าโอ้ยเราอะ สิได้ซักอยู่บ่มื้อนี้ฮื้อเราอะ พอแล้วได้เบิ่งนี่แบบ มาแต้มเบิ่งนี่ บัดมักเบิ่งนี่อีกเด้บัดนี้เออเอาเอาไปเบิ่งนี่เอ้ยว่ะบัดพอได้แล้วอ้าว หางมันจักจังไดเนาะว่ะแล้วก็แป้งหั่นน่ะเพราะว่าทางสาวมุกดา
สุดท้ายมัน
บ่ตายกับคิ้วเราว่ามันมันมันบ่ส่ำกันเราว่าสิตัวนี้หั้นมันอยากสูงกว่านะ <laughs> แล้วเราก็เลยยากแล้วผู้บางคนน่ะแบบว่ามันจะมีแต่คิ้วสูงซื่อๆแต่ตาน่ะบ่ได้สูงนำ
คิ้วสูงคิ้วต่ำ
แต่นี่เจ้าผัดสูงทั้งคิ้วสูงทั้งทั้งตาเราว่าสิมันก็เลยปรับยากเราว่า
ไปหาว่าง
แล้วก็ซั่วสิได้ก็ตาดูโตนเราอยู่ได้เราก็ได้
<laughs> คนเมื่อยเรากันเนาะ
อืมเราว่าโอ้ยเราว่า
ก็ว่าผมบอกเรา
แล้วก็ ดีแล้วเจ้าจะมาร้านข้อยว่ะถ้าไปร้านอื่นน่ะเจ้าบ่มีสิทธิ์เลือก อืมเขาว่าคันคือเว้าแหน่เนาะผู้บางคนก็เออสู้ช่างบ่ได้หั้นนะ แล้วแต่ช่างสิเฮ็ดให้จั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ได้ละแต้มข่อยก็คือกันได้จะได้ บ่ได้เอามาลุกมานั่งเบิ่งบ่ได้เอาลงอีกบ่ได้เอาลงอีกเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่หั่นละแต้ม
คือเจ้า <chuckles>
ข่อยก็โดนเติบได้เป็นชั่วโมงพู้นใด
อืม
แต่ว่าเจ้าโดนอีหลีมันสองชั่วโมง
อืม
ลงคลิปได้ตอนเนาะ
อืมลงเลย โดนโดนแรง ก็อืม ก็งามพ่อแม่พี่น้องเนาะถูกใจถูกใจแรงที่แรกก็กลั้นใจอยู่อยากรู้ว่ามันออกมาสิเป็นแนวใดเด้ เพราะว่าคือว่าแหละเนาะ มันอยู่ในหน้าเราเนาะ
อืม
คันสมมุติออกมาแบบ แบบสิว่าจั่งใดมันบ่งามเนี่ยเราก็บ่มั่นใจเนาะ
แม่น
แบบว่าเราก็ไปไปแบบทางโซเชียลเราไปเปิดคลิปเปิดอิหยังจั่งซี้ มันมาแบบคิ้วสูงคิ้วต่ำเพิ่นเอาอีกแล้วเนาะอืม
แต่มันจะบ่ให้มันถูกน้ำจนมันลอกออกเบิดพู้น
อืม
แล้วมันสิลอกมันสิคันขยิกขยิกขยิกเจ้าสิอดบ่ได้อะห้าม
คันติ
ห้ามเกา
อืม
ก็มันบ่คันแฮงมันคันพอดีมุดมัดอะ
อืม
ลูบเอา
คนปัดแฮงอันนั้นซ้ำเนาะ
อย่าไปพื้อเกาเด้
แต่ของเอื้อยจิตนี่ตกเก็ดแล้วบ่
ตกแล้วเด้สิเบิดแล้วเด้ยังน้อยเดียวยังแต่นี้
กับเพิ่นว่าอิหยังวะสักคิ้วน่ะเสริมฮวงจุ้ยว่าเพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
อืมแบบโงเ่เฮงหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้แหละเนาะใจคิดอยากสักตั้งแต่คราวอยู่ไทย
เพราะว่ามื้ออื่นนี่เรามีสองคนแล้วเต็มแล้วมื้ออื่นนี่แม่นบ่ได้รับไผอีกแล้วมื้ออื่น
อืม อืม สักคิ้วบ่
แม่น
อืม
เช้าคนหนึ่งได้แต่กับแลงคนหนึ่ง
อ๋อ
หรือว่าตั้งแต่เช้าเลยเนาะตอนเช้าก็
เช้าก็แปดโมงก็หาบ่ายโมง
แล้ว
แล้ว
ต่ออีก
ต่ออีกบัดนี้พักเบรกสามสิบนาทีต่ออีกค่ำทับบัดนี้
แต่ก็บ่คักส่ำแบบซักผู้เดียวเบิดมื้อเนาะ
อืม
มีสองคนนี่เราก็บ่มั่นใจเนาะ
บ่เราก็เราซักบ่เราบ่หาเกินสองคนพอ
แล้วก็ป้าน้ำปั่นแล้วตั้งเท่าใดจอกได้
อืม
มื้อบ่ว่างแล้วว่ะ
ร้านเราขายเครื่องดีดีร้าน
มื้อแลงจั่งกินเด้อแล้วว่ะจั่งก็มื้ออื่นเหรอ
เนาะร้านน้อยๆก็ขายเครื่องดีดี
แม่นเราขายเครื่องดีในร้านเราก็พอได้ขายเดะ
เออ บัดร้านใหญ่ๆบัดคือว่าคนก็คือว่าบ่ค่อยเข้าเนาะ
ร้านร้านโตเนี่ยคือมินิมาร์ตน่ะเครื่องแพงโพด
แม่น
แพงโตนกันหลายเดะโตนกันเป็นห้าหกพันพู้นใด
อืม
อย่างหนึ่งค่ะคือนมข้อยซื้อมาเฮ็ดอยู่นี่มีแต่เจ็ดสิบสองร้านเราน่ะเจ็ดสิบแปด
ป๊าดโต
อืม
เกือบแปดสิบเดะสิมาเสียกำไร
อืม
เดี๋ยวนี้ยังว่าลูกบ่ได้กินแต่กี้ลูกกินแฮ่งเบิดเลยทุนหายกำไรเบิดแต่ปานนั้นข้อยก็ยังสู้ขนาดใดสู้จน
อืม
มีมีหยังกับหยังก็เอ้ยจิต
ว่าลูกยอม ฮะ
มีหยัง
ตัวเฮ็ดกะแลมนะ
แม่
มีแต่เผือกใด
เสื้อ
อืม
เพราะว่าตู้เราบ่ได้อันนั้นหลายอยู่เดี๋ยวนี้เต็มตู้แล้ว
อืม เต็มตู้
อืมขายดีขนาด
เพราะมันเครื่องหลายเด้บางทีข้อยก็มี
อืม
ยังขายราคาเก่าบ่หรือแบบใด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังบ่ได้ปรับ
จากสามสิบพันเด้อสามหมื่นสามหมื่น
ซ้ำกิน
สามหมื่นลิสามสิบลูกลูกกะแลมสมุกถุงยางศกใหญ่อยู่ในเด้อตัวแม่ซื้อมาใหม่มื้อนี้ก็สิไปตลาด
แต่กี้เรามาเรื่อยว่าเออเปิดตู้เราก็
สามสิบพันสามแปดเก้าสี่เก้าสี่ก้อนคันมันถึงมื้อวันพุธแหละเราก็อยากขายซอยจุแหน่อยากขายนั่นนี่แหละมันหลายอย่างเนี่ยถ้วยบ่วงมันเลยหลายจักหน่อยเพราะว่าดิ้งๆเลิกโรงเรียนมาตอนแลงจะได้ล้างบัดเดียวเด้
อืม อืม อืม
มีแต่เพิ่นผู้เดียว
เกลี้ยงเลย
ลูกไปผู้เดียวแล้วก็ ย่างไปโรงเรียนบ่มีผู้ช่วย ครัวหน้าครัวหลังผู้เดียวแต่เก่ายังว่าดิ่งๆ
มี ช่วงนี้มี YouTube เข้ามาหาอยู่บ่
บ่นะโดนๆเทื่อ
อืม ไม่ได้มาหาแล้ว
อืมเดือนหนึ่งเดือนปลายมาเทื่อหนึ่ง
ถ้าคนมาหาทางเอจิตก็โดนเติบเนาะ
แม่น
ตอนนั้นสามกมาบ่สาให้ตั้งแต่โดน ตั้งแต่ปูกะโล เป็นเดือนเดือนกว่าเลย
อืม พากันเว้ากันกับลูกความคิดว่า ฉันหาเงินได้สิสั่งบล็อกจักพันก้อน
เฮ็ดหยังไอ้จิต
ก่อนี่เด้ ก่อขึ้นนี่ แล้วก็ยกตะนางขึ้นมันต่ำ
อืม
มันต่ำโพด มันบ่ได้เพียงฮอดนี่ซ้ำงัวเข้าเต็นท์เข้าก็ได้
เนาะ
ใส่ตะนางส่งพันมาเนาะ
ก่อนเฮ็ดเฮ็ดทางหน้าก่อนเอ้ยจิตเลย
แม่นบ่เฮาเฮาก่อบล็อกขึ้นอีกจักสามก้อน
ก่อทางหน้า
ก่ออ้อมหมดเลยก่ออ้อมหมดเลยแหละ ก่อบล็อกอ้อมขึ้น จักสามก้อนแล้วตะนางยกขึ้นแล้วเฮาก็มาน่ะเด้ อัดอีกทางเทิงเด้ ทาสีเขียวบัดนี้
ยังเขียวอยู่
เหมือนเดิม
<laughs>
เมนูยังเป็นสีเขียวอยู่ได้หัวนี่ถ้ามีเงินยังสิทาสีเขียวอีกคือเก่าถ้าเฮ็ดกำแพงน่ะแบบก่อขึ้นจักสามก้อน
หาดีกว่าอย่าเอาน้ำอีกเด้
โอ้ย
<laughs>
นี่คือ
โอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆ
สีเขียว
บริการทุกอย่าง
ทุกอย่าง หาใส่บ่มีอีกแล้ว
เนาะ
ข้อยก็บ่ว่าแม่นญ้องติข้อยก็ว่าหมดนำข้อยนี่ใจดีคันอยู่นำข้อยบ่ได้แหละมาหามาแบบว่ามาลิ้นมาอยู่นำข้อยบ่ได้บ่ถืกข้อยแล้วถือว่าหมดคนผู้นั้นค่ะ
<laughs>
อ่ะอีบ่ได้ผิดใจหมู่
โน
เพราะแต่ข้อยเป็นคนเว้าตรงนะเว้าปกอาจสิบ่ถูกใจหมู่ตัวนี้แหละหมู่บ่มัก
เอาอีกแล้วบาดนี้
อืม
เออ หาซื้ออยู่เซโนบ่มีเลย
ไอ้เซชิมิอันนี้ค่ะมันมีแต่อยู่ในอันนั้นอันนี้ค่ะ
อืม
ตัวนี้ค่ะมันสูตรใหม่
บ่มันหอมนะบ่ทา
หอมสูตรใหม่
เมื่อวานนี้ข้อยไปหาอยู่มินิมาร์ทแล้วก็บ่มี อุ้มเงินอยู่พี่ก็บ่มี อะไรเอาจิตเราไปซื้ออยู่ไสบ่ได้
ในเมืองบ่ได้คุณ
อืม
คันฉันไปตลาดแล้วฉันก็โค้งพู้นแหละซื้อครบมาหมดมาจอดหม้องเดียว
อา <laughs>
ถ้าฉันไปตลาดก็ครึ่งมื้อแล้วเดะ เอ้าเจ้าไหนหามันหลายอย่างมันลิก TikTok เด้
อืม
หม้องเราซื้อแต่ละอย่างมันบ่คือกัน
โดย
มื้ออื่นนี่แหละไปตลาดนี่
มามื้อเช้าเนี่ยขี่มา
อืม
คิดว่าเอ้ยจิตกันแน่สอนทางดังเด้อตัวว่าเฮาขี่ มาเลย
เอื้อย
ก็คือเอ้ยจิตเด้อมาแต่ไกลแล้วบ่แม่น
<laughs>
เอ้ยคิด
เอ้ยได้เบิ่งเด้อ
คิดว่าข้อยจ้อนกับผู้ชายอีก
บ่
คิดไปทั่วที่ข้อยรู้ได้ฮะ
มาใกล้ๆบัดเดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วบ่แม่นนะง่วงมา
<laughs> ผิดหวังยังไงวะ
อืมคิดว่าคือทางนี้เด้ เดี๋ยวเบิ่งทางดัง
<laughs> เอ้ยเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย พาไปเอาอันของฝากน้องตุ้ยนุ้ยมาแม่น่ะแม่นบ่ล่ะ
เจ้าของบ่อยู่เจ้าของนอนบ่ซั้นได้ถามแล้ว
ฝาก ฝากไว้ให้ เพอตอนนั้นเพิ่นไปหายังคาซักคิ้วอยู่เนาะก็บ่ได้อันนั้นนำเพิ่น อ่ามาก็เงียบเหงาเนาะมันคันสิว่าแล้วก็งานมันอยากเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อื
นี่ก็บุกคืนเลย
ม
เออ
ฝากไว้ให้น้องตุ้ยนุ้ย
โดยโดยโดยเอ้าขอบใจหลายๆนมแซ่บเพิ่นได้นี่
ให้น้องตัวหนึ่ง
เออเห็นเพิ่นว่าเพิ่นว่าแซ่บแล้วก็มีแต่เอานมนี่แหละมาให้เพิ่น
อันว่ากิน ก็กินจนหมดบาทเดียว
อืม
บ่อิ่มแล้วว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดแม่เอ้ยเราบ่อิ่มจักแนวว่านำเลา
ให้นมแซ่บเด้อค่ะ
กินบ่ตำบักหุ่งกินละ
คือสิบ่ไหวแล้ว
บ่
แม่นท้องตึก
ป้าเขาตำบักหุ่งมื้อนี้หาตำให้เขาน่ะแซ่บแซ่บอีหลีหรอ
โอ้ยอย่าว่าในนั้นกู
ซีมซีมหน่อยหนึ่ง
<laughs>
ขอถือว่าแซ่บเด้ผู้เดียวเด้
อืม
ป้าแซ่บอีหลีหรอว่ะ
เอามื้อหน้ามื้อหน้ามาตำหุ่ง
เขาถามเขาว่ามักพริกโลเท่าใดว่าโลละแสนพู้นแหล้วว่ะคือใส่หลายแท้เอาย้านรู้จักบ่เผ็ด
อืม <laughs>
ๆตอนที่สามเจ้าเจ้า สื่อหลาย
เหมือนตำบักหุ่งคันมันบ่บ่เผ็ดบ่ส้มบ่หวานบ่นัวปลาแดกแหละมันบ่เป๊ะเวอร์
เบิด อืม
มันต้องว่า
อืม
เข้ากัน
อันดับ
จี๊ดจ๊าด
ปลาแหลกกระปูเนาะ
โอ้ยตำหุ่งสิใส่ปลาแดกกระปูเนาะ
บ่แซ่บบ่
ปลาแดกข้อย ปลาแดกข้อยซื้อมานี่
โอ้ยปลาแดกกระ
อ้าวเอากระปู
แซ่บนะ
ปูน่ะมันเป็นส้มมะขามบ้านเฮาแล้ว
กระปูดองนะ บ่กระปูดองที่เขาเจ้าแบบใส่นะ
ใส่แกงหน่อไม้
ปลาแดกปรุง
ปลาแดกกระปูมันจั่งแซ่บ
อืม
ปลาแดกปรุง
บ่แซ่บนะปลาแดกปรุงนะตำบักหุ่งอะบ่เท่าปลาแดกข้อยซ้ำเห็นบ่ข้อยตำให้เจ้ากินแบบปลาแดกทำอันนั้นน่ะแซ่บกว่า
เจ้ อืม อืม เออแซ่บแบบมันรสชาติมันกลมกล่อมเลยนะอืมอืมๆอืม
แม่น เดี๋ยวมานี่ถูกลอตเตอรี่นี่หัวสีเขียวนี่แม่นแล้วเด้อบัดนี้
ใจ
มาวันนี้บ่จื้อสมุก
ลอต ลอตเตอรี่สองตัวท้ายได้บ่
<laughs> บ่เจ้าก็ได้บ่พอดอก
โอเค
พันเก้าหนึ่ง
อีว่า อ้าวว่าลอตเตอรี่ว่าซั่นเนาะเว้าให้มันสุดรางวัลที่หนึ่งเออคือ
รางวัลที่หนึ่ง
เอามีพวกมีหัวมีแค่กะล็อกกุญแจไว้กะ
อยู่เด้อ แม่น
มันต่ำอันนี้มันยัง
กะใครละ
เพื่อน
ได้กับช่องมาเบิ่นนี่มันก็เป็นป่ามันต่ำแล้วบ่จักคักปานใด
อืม แม่น เราก็ย้านเนาะบัดนี้
อืม
อืม
บัดมีแต่ผู้หญิงซ้ำ
ดึงมานี่ค่ำคืนมาก็เนาะ
เรือนสามกหาก็เฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
คนสิรักกันหลายๆแท้ๆ
ขี้ลักบ่อืมจัง
แก๊สก็เบิดนี่ค่ะว่าสิไปใส่แก๊สนี่กับลูกนี่
อืมไปมื้อนี้บ่
อืม
บ่มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นลุงเลิกเรียนตอนแลงก่อน
อืม เด้อ
อีต้นเลามัน
อืมนี่ล่ะก็
เดี๋ยวยังสิไปซื้อน้ำอีก
กระดุกกลัวอยู่แล้วก็ <laughs> ตั้งแต่มาบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแล้วก็
เนาะสมมุติ หรือว่าเนาะก็น้องเพิ่น
คักแน่ดีแล้วเนาะอ
หรือว่า
จักสิเฮ็ดได้แล้วบ่มีไผก็ปันกันหั้นแหละ
า บ่ไอ้จิตเป็นนำคนนะบางคนก็เนาะบ่บ่อยากสนใจนำเวียกเรือนเวียกชาน
อืม
เฮ็ดก็บ่ได้
เทื่อมาเฮ็ดยามใดนี่ป๊าบ่แม่นในกล้องนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนอกกล้องก็จักมันหยังบ่ลงตุงน้อยนะ
เอากล้องให้เว้าแล้วมันลงตุงติง
พู้กระตุกซาวลิตรนี่
อือ
ซาวลิตรเด้เนาะ
แม่นใช่
แบกตั้งใส่บ่าไปเลยปู้ข้อยว่า
เฮ็ดแนวใดแหละเราบ่มีผู้ชายก็ช่วยกันหั้นแหละ
โพดโพอีหลี อื
โดย
เฮ็ดจั่งใด
เลย
อดเอาเนาะสมมุติสามน้องเพิ่นใหญ่
แม่น แม่ก็เฒ่าแล้วจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม
บัดแม่บ่อยู่เดะซะ คันบ่เฮ็ดบ่ได้ไผสิเบิ่งน้องต่อจากแม่ก็ต้องได้พยายามแม่น
แม่น เราต้องฝึกไว้เนาะอืม ฝึกไว้ก็ดีแล้ว
หลิงๆเป็นเฮ็ดเวียกตั้งแต่หกปี หกเจ็ดปีหกปีเริ่มนึ่งข้าวแต่ก็ยังเบิ่งนำ
อืม
มาได้เจ็ดปีแล้วปะให้เลาเฮ็ดเอง
อืม
ดังเอง เฮ็ดเอง
อืม
หกปีหั้นยังใส่น้ำมื้อหนึ่งเกือบเต็มหม้ออยู่
<chuckles>
เลาเริ่มเฮ็ดเดะ
อา เราเริ่มแรกเนาะยังน้อยน้อยผู้ลางคนแฮ่งบ่เป็นฮอดเวียก
แม่น แม่นเจ็ดปีแล้วก็เริ่มรู้จักขึ้น
เนาะ
แปดปีมา เก้าปีมาเฮ็ดกินได้ แกงหน่อไม้หน่อตอกเริ่มได้
อืม
บัดนี้ได้เบิดแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าต้องช้าแหน่จักหน่อย
อืม
เพราะว่าคนบ่อันนั้น เลาบ่ทันได้เก่งปานใด
อืม
จักหน่อยตุ้ยนุ้ยนี่ก็ฮอดหกปีเจ็ดปีก็สั่งเข้าแถวแล้วนี่ฮะ เข้าระเบียบแล้ว หลิงๆนางน้อยแฮ่งกว่าตุ้ยนุ้ยอีกความဆောความดื้อ
อืม
บ่ได้กินขนมไปนอนกลางทางให้นั่นนี่ รถมารถต้องหลีก
<chuckles>
เราบ่ได้หลีกรถใด รถต้องหลีกเรา
รถหลีบ่
อา
โอ้ เนาะ คักแน่นี่
บ่ได้คิดว่าสิเป็นคนส่ำนี้ บัดฮอดฮอดกำหนดแล้วเนาะ
อืม
ใส่ระเบียบแล้วนี่ ต้องเฮ็ดตามระเบียบ
โอ้
อืม
จักหน่อยอีกสองปีก็เข้าแถวแล้ว ต้องได้มาล้างถ้วย
อืม
ต้องได้ปันกัน
ตอนนี้หาก็สี่ปี
ห้าปี
อืม
ห้าปีก็ยังบ่ทันได้อันนั้นปานใดซ้ำนะ หาก็ห้าปีส่ำ
อืม
อัน ปีหน้านี่ก็เริ่มฝึกแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เลาก็ เลาก็เดี๋ยวนี้ก็ให้เลาล้างถ้วย คันเลาบ่นอนเลาก็ต้องได้ล้างช่วยเอื้อย
อืม
ต้องบ่ล้างก็ต้องคนช่วย
อือ ๆ
อืม
คันว่าซักเครื่องก็คันเอื้อยซักก็เลาต้องเป็นคนตากเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ
ต้อืงแนวนั้น
ม
คันว่าบ่นอนบ่หยัง แล้วก็ได้เฮ็ดคือกัน
<chuckles> เป็นคนเบิดทุกคนเลยเนาะ
แต่ว่าคันว่าเลาใหญ่ได้หกเจ็ดปีแล้วแม่นปันกันโลดเวียก ไผเฮ็ดตัวใด
อืม
คันไผบ่รอดแล้วก็ไปหามาใหม่ เอาตัวใด
เนาะ
เลือกเอาเอง
อืม
อื
<chuckles> สอนมาด่วน
ม
โสดนี่
อืม
ชวน
<laughs> ตาย คักแน่นี่
ไปไปหิ้วมา
เออเรียบร้อย
คือเก่า
พู้นไปอยู่พู้น
อืม อ๋อ
เอามาใหม่
คือเก่า
เออ
หวานเย็นขาดบ่ได้คือเก่า
หวานเย็นเรา
สั่งไปสามหมื่น สามหมื่นกีบได้ <chuckles> บ่แม่นสามหมื่นบาท สามหมื่นกีบ
ทอนเงินมาให้สมุกตัวลูก เจ็ดสิบอันนี้
ไล่อันนั้นแหน่เด้อ อย่าไล่ตามเดตเด้อ
รวมแล้ว
เดี๋ยวเจ้าไปแตกแล้วมันสิลุบทุนได้
แล้วแหละบ่เป็นหยังไรส่ำเขาแหละหกแสนแปดแหละเอามาทอนมาแล้วเจ็ดสิบ
<chuckles>
มีทอนอยู่บ่ล่ะเงิน
อืม อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มาแวะเวียนมาเยี่ยมมาหาเอื้อยจิต แล้วก็มากินข้าวกินน้ำพักท้องพักไส้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แล้วก็ตามอัปเดต อ่า ชีวิตคือเก่าเนาะ ก็หลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์ลงอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
ช่วงนี้คือบ่ไปหาน้องดิงดิงน้องตุ้ยตุ้ย อ่ะ น้องตุ้ยนุ้ย <chuckles> บ่คิดฮอดบ่ว่าซั่นน่ะ
ตุ้ยนุ้ย
ก็คิดฮอดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็ไปเวียกทางพุ่นหลายกว่าเนาะ ทางพี่เราบ่ค่อยได้มา แล้วก็มันก็บ่ค่อยมีงานเนาะช่วงนี้
แม่น
ก็คือเรือนชานก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องเห็นหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็คืออยากแล้วเบิดแล้ว มื้อนี้ก็เลย อ่า มาสักคิ้ว แล้วก็ติดต่อทางอาจิต แล้วก็อาจิตพาไป
บ่มี
แล้วก็แล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ความเป็นห่วงเป็นใยเลา เลาก็ได้ <chuckles> คันว่าไปซักบ่อนอื่นย้านท้องป่อง <laughs> ย้านพู้นแหล้วมื้อกินอยู่เรือนเนาะไปซะบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเราก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจทางเอื้อยจิตหลายๆเด
อ่ะขอบใจคือกันโดย้โดยอ่ะขอบใจพอทางโดยโดยโดย
อเนาะเด้อ เด้อ ไปบัดนี้ก็ทางสาวมุกดาแล้วก็เอื้อยจิตลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายด
อ่ะสบายดีี
ซื้อกำลังซื้อหยังมา
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็มาเยี่ยมมาหาน้องอ่าทางน้องลิงลิงเพิ่นคือเก่าจั่งใดก็ขอบบุญขอบใจพ่อแม่พี่น้อง
นี่
เอฟ ซี ไปสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี